อ๋อพี่ Jeng
อ่า พี่เหม่อพี่เหม่อน้องพี่เหม่อพี่ต่อให้มันก่อน
เอาต่อก่อนต่อก่อน
เออต่อก่อนเดี๋ยวมันร้อง
ถ้าพี่ ถ้าพี่ผมไม่เหม่อนะครับพวกคุณอาจจะตายนะครับ ระวังตัวไว้
แล้วก็โดนคืนไง
อืม
ลืม
เฉยๆมาฝั่งนั้นนะกระจอกกระจอก
เจงเจงเจง
ไปไปไป ไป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 นอนดีกว่า
จบคลิปเร็วแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย อ่า
ดีโดนดีโอ มีตึงกว่านี้ไหม เก็บบ้านเก็บบ้าน เก็บบ้านสวย
เอาไปเข้าไปเข้าไปใครก็ได้เข้าไปเร็ว
เนี่ยผมกดแฟลชเลยเนี่ย
เออ
รักพี่แค่ไหนอะกดแฟลชเลยอ่ะ
เอาร้องนะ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 อย่างเงี้ยร้องนะร้องนะ
โอ้ย แม
เดี๋ยวก็ร้อง่
เบอร์อะโอ้โหถึงกับเบอร์อะ โอ้วิดีโอโอ้เฮียโนโนสกิล
พอด้วยตัดเลยตัด
โนสกิลเว้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
นี่อะไร มีคนไทยด้วยเหรอเนี่ย
โอ้กากกาก
ไม่เขียนซอรี่
อันนี้มันเสื้อทรงจินอูไม่ใช่เหรอวะ ทำไมผมเห็นมันใส่เสื้อทรงจินอูวะ
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อนี่ไงซอจิอู99น่าจะเป็นแค่แบบสติ๊กเกอร์แปะ
เสื้ออาจจะบักก็ได้ อุ้ยมาบอลแล้วเนี่ย โอ้ไอ้วัว
โอ้โดนโดนโดน
โอ้ไอ้วัว
เอาโล่ง
โอ้ยโอ้ ทำไมยืนกันทำไมอ่ะโอ้
ลืม
ไอ้วัวไอ้วัวโอ้ไอ้วัว
ไทโย
ไม่รีครับ
โอ้เล่นเป็นเอ็มเพอร์เดอร์ง่ายมากมีเอ็มเพอร์กูนี่เพย์เมเกอร์ของแท้ เชี่ยวิ่งเข้าไปเลยอัพ
ถ้ามันไม่เข้านะเมื่อกี้
ถ้าโดนตบนะฮะ เฮ้ยแฟนทอม อะไรอะไร ตักบอลเป็นด้วยแฟนทอมอ่ะยูโน่ อะไรอะไรงงงงงงจ่ายตอนไหนงง
ตบไปดิ
โดนโดน โดนหมดอ่ะ
แหม น้องๆโดนตบน้องๆโดนตบเว้ย เยี่ยหนวดมันยาวนะ
หนาไอ หนาไอวินอ่ะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงแม่โทรมา
<laughs> แม่ตอม
มัดมึงมัดอาคาชิมา10 คนก็เอากูไม่ไหวอะ
เฮ้ยมันยิงเอง ส่ง ส่งหรือยิงเอง ยิงเองอยู่แล้ว บอกกูขึ้นไม่ขึ้นเลยไอ้เฮ้ย แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วจะไม่ดำดำเป็นไม่แบนเอาไม่เดี๋ยวลิขสิทธิ์
เนี่ย ส่งให้ผมแต่แรกนี่จบแล้ว
นี่ใคร นี่ใครนี่อันนี้ใคร ไอ้ที่มันแต่งตัวนะครับ
แต่
อาจารย์มาฮีโร่วะ
ไม่รู้
ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ อาจจะเป็นตัวในการ์ตูนจีนก็ได้
ไปหาอะไรนี่
ตอบตอบ
โอ้ยโหดโหดโหดตบเด็ก ไอ้บวกกันน็อกครับทุกคน ไม่ลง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 โอ้โห
กาก ไอ้ฟ้าตกเป็นมิเนี่ยโอ้
ตับแน่ครับ
เล่นโคตรง่ายโอ้
อาเจง
อะไรครับ
จาน80โอเคป่ะ
โอเคโอ้ เออเก็บบอลเก็บบอลทุกคน ไปอาลีอูฟเฟียว
แต่เราวันไปวิ่งแถวสวนหลวงนะ
เร็วขนาดนี้อะ
จะได้กินขากลับ แต่ว่าเดี๋ยวไปเขื่อนก็ นั่นแหละ
อะไรอะไร sniper เหรอ มีโดโอ้ยเชี่ยโดนอะไร
ที่บอกสเต็กแถวสวนหลวงเนี่ยผมนึกออกอยู่ที่เดียวนะเนี่ย
ไม่มันแถวดาวรุ่งแต่ว่ามันในนู้นไง มันอยู่แถวดาวรุ่ง
ก็แถวนั้นแหละที่ผมคิดอ่ะ
มารู้มึง
อยู่ไหนอะ
มันพูดไม่ถูกว่ะแต่มันเห็นบ่อยอยู่ตอนผมขับรถไปอะ
มันไม่น่าใช่หรอกมันเป็นร้านในหลืบน้องมันแค่ผ่านแถวดาวรุ่งเฉย มันเป็นร้านหลืบอ่ะ
โอเค โอเคพี่
อีพลอยเว้ย
พี่ก็ไม่คิดเหมือนกันตอนแรกพี่นึกว่าร้านมันจะแบบธรรมดาแต่ไปอ่ะอุ้ยชื่อแม่งหรูเอาเรื่องเลยวะ
เฮ้ยโดนละ
โอ้ไอ้ปลาควายยังวะไอ้วัว โอ้ วัวเอ้ย
จับดูชิม มานี่
โอ้พี่เดี๋ยวไปตรงนั้นมาเลย
ไอ้เหี้ยฮอนมันโหลดยังไงแล้ววะ เกลียดลงแล้ว เนี่ยละ ท้องเหนื่อย
นี่อะไรอูแบบใหม่ บีพี่ของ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  ได้แล้วกู
กดบีย้ำๆเลย
โอเคคอร์เวอร์ลืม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  ปุ๊บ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 
อุ้ย
มาดีเฟี้ยวป่ะ
ออร่าบวก
ออร่าออร่า
ออร่าบวกออร่าบวกคือออร่าบวกเลยอย่างนี้
โดนตก
เอาบอลอยู่ไหนอ่ะ
บอลยูโนตรงกลาง
อ๋อเอเพลเลอร์ส่ง
คือดู ใจ
ยิงเองยิงเองเชื่อกูยิงเอง
อ่า สี่
โอ้ยไม่ลงเจ็บเจ็บอย่างนี้
ต้อง เจอ
เจ็บดิ
เจอลูกผมอายุผม
เจ็บดิ ก็เจ็บดิ
อายุผม
ก็เจ็บดิอย่างเงี้ยก็เจ็บดิแล้วก็พาเลยไง วายตายห่า
อ่า
โตไปเดโอ้โหไอ้วัว กูไม่ได้หรอกเราโหดกว่า
กูมินนี่
นี่มันก็ส่งมันก็ส่ง
โอ้ยโอ้ยกูส่งหมอไม่กดตัดบอล pass me I will free as อะไรวะ
อะไร
โดนโดน โดนไม่ดีโดน ตบ
มึงจะรีบตกไปไหนอะไอ้วัวโอ้
โอ้โห
วัวโคตรโง่
โดนหลอกเป็นควายเลยไอ้เหี้ย
ตก ไปตกแล้ว
มา เธอกันด้วยเธอ
โดนตบโดนตบ
ตบโดนได้ไงวะ
โดนตบได้ยังไง
ตบโดนได้ไงก่อน
ตบนี้
แล้วน้องไปโรงเรียนยังอ่ะ
เรียบร้อยครับ จริงไม่ลงด้วยบีดรีบาว
น้อง
ว่า
ลาบวก
น้องไปโรงเรียนยัง
ไปแล้ว
ไอ้บอลกลับยังวะน่าจะกลับแล้วล่ะอ๋อเนี่ยกลับแล้ว
ไอ้วัวมึงจะต่อยคู่ประกบทำไมวะไอ้วัวโอ้
เสางอก
เบอจริง
เนี่ยในการหน้าไปเอา
เฮ้ยยิง ไม่ต้องยิงเองเลย
ผมยิงให้เดี๋ยวเปล่า
เปียวเปียวเปียวชูไวจัด
โคตรโคตรโหดอ่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สี่มันไม่กัน
ตบ ตบ ทำไมกูลงมากูแค่ตบ
แล้วมันพัดฝั่งนู้นลงลงจัด
ตบ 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 โอ้
โอ้โหเขางอก
ไอ้วัว
เรียบร้อย
ผมไม่ชอบไฟฟ้าเลยว่ะแม่งกากเกิน เฮ้ย ที่ไปตรงนู้นเลย ไอ้วัว
เล่นเยอะจัด
ตรงไอ้วัวไอ้วัวทองโว้ไอ้วัวทำอะไร
เออ
ยิงไม่ไหวเว้ยไอ้ฟ้ามันเล่นเบิร์เกิน
ไหวน้องๆไม่ไหว
ผมมันออกเลยเนี่ย
น้องๆไม่ไหวน้องไม่ไหวน้องๆไม่ไหว
อ้าว
น้องไม่ไหวน้องๆไม่ไหว
ไปแล้ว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 มาเลยมาเลยมาเลยตู้ม แบนหักอ่ะ
โคตรเท่
แป้นพังเมื่อกี้ ไม่มีใครไหว หนึ่งสอง สาม กด skill กด skill ดิ เก็บไว้พ่อมึงเล่นไอ้สัส ไม่เดินไม่เดินไม่เดินนะไม่เดินนะ
โอเคผ่าน
ไอ้วัว
อู้เผาโลกไปเลยตรงนี้
เขาเต็มมาตรงนั้นน่ะ กี่คู่น่ะ หกไหม เฮ้ยเดี๋ยวพี่เองผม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 เอง ผมเอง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 มาถึงตรงนู้นอ่ะ
ฮะ
ลูกตกวายุ ลมไม่แรงว่ะพี่ไงดีวะ
ลบ แล้วกันไม่ค่อยจะอยู่เดี๋ยวเนี่ยเอ้ย
คนที่อ่านคู่นี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะเนี่ย
พี่โดน
เมื่อไหร่จะตบอันติได้ครับ
ไม่ดูหน้ามันด้วยกลัวชิว สมแล้วที่เป็นมิโดริมะ
รุ่นแห่งปาฏิหาริย์ กูเมเน่อามาไน ก็เป็นที่อะไรมันไม่รู้นี้ โอ้
พี่จัดเองโอ้ยแมว ซื้อที่ไหนวะ
เออเข้าแล้วเข้าแล้วอ่ะเดมาช้าแต่ชัดเจนอ่ะรู้จักไหมยิงไม่ลง โอ้มันต้องสั่นเลยเหรอ
สาม
เออแหลกแหลกแหลก ใสอ่ะไอ้ที่ใสอ่ะ ใสอ่ะมึงใสอ่ะมึงใสอ่ะ โอ้ กูยอม
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ ทำไมมันแหลกอะ
มีแฟนทอม มีแฟนทอมนะ
ขอหน่อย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 เออนั่นแหละ
สวยงามครับสวยงามครับโอ้ยหักขาหมดว่ะ ขาหมดว่ะ
กดแล้วกูกดเลยไง ถ้ามันทักเคียเยอะแยะ
โคตรเท่
ว้าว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  อะไรมันพิมพ์อะไร
บอกว่าจงกูเลยนะ มันบอกเป็นคนจีน
คุณนะ ประมูลเลขคูณอยู่ที่ เริ่มต้นคือที่1,000แล้วใครแคร์กูไล่กดดันอย่างเงี้ยใครแคร์ใครแคร์ใครแคร์ ใครแคร์ใครแคร์เอาแคร์หน่อยก็ดี ใครแคร์ใครแคร์กูไม่สน
โอ้ย เอ้ามันตอบบอก
โดนตบ ไม่ลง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  ได้ยังไง เกม defense แล้วก็โหดนะเว้ย
หัวจะปวด
วะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยเบื่อว่ะเวลาแม่งเน็ตมัน ping เนี่ยแหละโคตรเบื่อ เนี่ยตบโดนนะ เกมแม่งเล่นกูอีกละเบื่อจัด ด้วยมันเล่นก๊อปปี้แคท โดนดิโดนดิโดนดิ
ถ้าตัดนี่แบบ
โดนดิ โดนดิโดนดิอย่างเงี้ยโดนหมดอ่ะ อย่างเงี้ยมันโดนหมดอ่ะ
ไอ้ นี่ปิง18นี่ดวงมึงทำมาจากอะไรเนี่ย สอง
เล่นแต้มนั้น
เอ้ยสาม สอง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  เฮ้ยไอ้ที่มันปิงอ่ะ วาย
ตบตบได้ตบดี
ได้เลยเป็นเลย
กันความหายตัวเด้อ
ไม่ทันนี่ โอ้ยผมสปีด ประการเดือนโอ้ เฮ้ยมัน ไอ้เหี้ยพอมันแหลกแล้วผมแบบโฟกัสไม่ถูกอะ
ยิงเออนั่นแหละ
เหี้ยภาพแม่งอยู่ๆก็แหลก ไอ้หำ
มันกระตุกอ่ะ
กูตะติวแม่งอะไรเงี้ย สวย บอลมันก็หน่วงไงทิศทางดี ดีเลย
ลงไหมเอาลง
เดียว
ไอ้ แม่งกระตุกแล้วกูไม่กลัวกูไม่ลง เฮ้ยเรียบร้อย จะ bullet pass เหรอ
ต่อให้ไม่เข้ามา
bullet ไงมันจะ bullet ไง รู้เยอะไงเรา
บุรินรอบสอง
มาละ
คุณนู้คุณ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
สกายบ็อก
เดี๋ยวก็
あなた方はみんな私の右の下にいる。
โอ้เฮีย
あなたの心が
ไม่ได้เกมนี้ฝรั่งเล่นเยอะไงมันเลยมีแต่เซิร์ฟนี้ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเอเชียแม่งมีไปหย่อมหนึ่ง ไอ้ห่า นู้นเบอร์หนึ่งว่าง
ไม่ยอมกดอัน
ไอ้วัวเอ้ย
มันต้องเข้าเส้นของแต่ว่า
ศูนย์แต้มไม่ได้แอสซิสต์มีแต่บล็อก ผู้เล่นเกมกัน
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง rebound ด้วย
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เนี่ยมึงโฟกัสลูกข้างในแม่งเลย ไปดูลูกกันนอกก็ได้วะกู
ก็ได้
เก็บได้ไหมว่าสวย
แต่ถ้าเป็นของ ปักดิมัน
โอเคผ่านเลย
集よ、哀れな。集中で私の優位を思い知れ。
ลืม
เออเอาสองไปเลย ไอ้เหี้ยผมวิ่งไปรอดักทางมันอะทางที่มันชอบวิ่งไปยิง สวย
สวย โย่วอส
สวย
เอ้า
โอ้ทำไมมันไปโดนด้านหลังวะไอ้เหี้ย สวยพี่ ใครวะ
พี่ไม่ได้ท
โดนตบ ไอ้วัว ใจหมาไหม ใจหมาหน้าอะไรเนี่ย
ำไอ้หมา
เอาละ เก็บมาทันก็ไม่มีแฟนทอมตก
ถ้ามันลงก็คือเสมอนะเนี่ย
เสมอแล้วก็ยังมีสิทธิ์ชนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ละอย่างนี้แพ้
あなた方はみんな私の右の下に。
พ่อมึง
あなたの試みは
ไอ้เหี้ยนั่นไม่น่ายิงเลย อ๋อ
โอ้ยรอด
ดีนะมันกด
ไป
ดีนะไอ้เหี้ยมันยิงไม่ได้ คิดสภาพเดี๋ยวถ้ามันกดอันติได้ขึ้นมานะ